By Adi Sugiarto Remix.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว เอฟ ซี นะครับท่านผู้ชม อ่า ตอนนี้ก็มาถึงโรงงานแล้วนะครับ โอ้แคบมากครับพี่น้อง นะครับ เมื่อกี้ก็จะ ฮ้อนแดดครับ ดีที่ว่า อยู่ในร่มนะครับ ก็ เก็บผ้าใบ นะครับ ก็ ขอโทษที่ไม่ได้อธิบายตอนที่เก็บผ้าใบนะครับ ก็เดี๋ยว ให้ท่านผู้ชม ไปดูตอนเก็บผ้าใบนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ หลังจากที่เก็บผ้าใบเสร็จก็จะ อ่าเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมออกไปดูทางทางเข้ามานะครับ แคบปะคัก <laughs> แคบมากครับ แต่ สถานที่ลงโอ้โอเคทีเลยเยี่ยมนะครับ <laughs> มันเป็นแป้งโกดังครับไม่ใช่ แป้งทาเรือนะครับผม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูตอนเก็บผ้าใบ นะครับ ไปกันเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมลงเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ จะจะออกนะครับท่านผู้ชม ผมมีคนถือกล้องให้ นี่รถบ่ จะออกนะครับแต่ต้องถอยหลังออกนะครับ ติดบ่เนาะพี่น้องเลย ถ้ามีคนไปถ่ายให้นี่มันเลยผมมีโยกอะ <laughs> โอ้ได้อยู่พี่น้อง เหยียดประตูทางซ้ายไปนิดนึง ท่านผู้ชมครับอ่าถนนเข้ามาก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปสุดซอยนะครับ จะบอกท่านผู้ชมว่าขี่แรงไม่ได้นะครับ ตอนเข้ามาผมก็ ใส่เกียร์สามนะครับใส่เกียร์สามแล้วก็ปล่อยไหลมา อันนี้น่าจะเป็นรถที่มาเอาแป้งที่ผมมาส่งแล้วนี่ ไม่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 หลบนะครับคือ ผมสิวางเลย มันก็ไปได้หรอก เขาบอกว่าคนงานนะครับคนงานบอกว่า อ่าให้ขี่เบาๆนะครับ เพราะว่าอยู่นี่เขาแอนตี้ครับ แอนตี้กับรถใหญ่นะครับ เขาไม่ให้ไม่อยากให้เข้ามานะครับในซอยนี้เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดู อ่าที่ที่เขาแบบซีเรียสนะครับ คือถ้า คือถ้าถ้า อย่างเข้ามาเมื่อกี้ก็เห็นแบบมองแบบ ตาขวางเลยที่ท่านผู้ชม ตอนนี้ผมใช้ความเร็วอยู่ที่ยี่สิบนะครับ มีแต่แกคนแขกเลยพี่น้อง <laughs> เออคนอ่า คล้ายๆคนพม่าว่าแต่ว่าพ่อน่าจะเหมือนเป็น ที่เขาเจ้า คนแขกนั่นแหละ แต่แขกคนสวยที่มีแต่คนสวยๆนี่ผมว่า หน้าทางดังคมเหมือนนี่ แต่มีแต่คนโหดๆนี่ <laughs> ลอกรถคน ลงเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมก็เดินทางกลับกันครับ ยางที่เปลี่ยนเมื่อวานก็บวมเลยครับ แคบมากๆ คือถ้าถ้ารถสวนมาก็คือ เขาเห็นคนที่เขามาก่อนนะครับเขาบอกว่า ผมต้องเป็นคนถอยนะครับ อ่า ถ้าไม่ถอยมีเรื่อง <laughs> โอ้ยว่าตัวเอ้ย รถคันใหญ่เนี่ยกับใคร ไอ้คันน้อยเนี่ยกับใคร ต้องหลบครับไม่หลบไม่ได้ครับ คือผมเนี่ยต้องหลบเห็นวะ คือที่จริงหลบหลบหลบเข้าอย่างกับคันแรกก็ได้มันวะ คือไม่ยอมหลบนะครับ นี่เลยครับท่านผู้ชม ล้มรถพอดีอ่ะ ก่อนเข้ามาจะมีป้ายบอกเลยนะครับว่าให้ขับช้าๆนะครับ จะมีป้ายบอกไว้เลย คือตอนนี้ผมเก่งมากนะครับ เพราะว่ารถรถการ์ดนี่มัน เวลาเราเหยียบอ่าค่อยๆเหยียบมันก็วื้อขึ้นมันไก่คืออย่างแง้มไก่แง้มขึ้นรถไหม เออต้อง ต้องเลี่ยงคันเลี่ยงดีๆครับ <laughs> คุณ เห็นว่านั่งอยู่ฝั่งขวา แต่ผู้หญิงอ่ะตาขวางมาสั่น แนมรถเฮา ขนาดผู้เฒ่าดิพี่น้อง <laughs> โหแต่ว่าทั้งนี้ไหม เขาบอกว่าเอากันถึงตายหลายหลายครั้งแล้วนี่ เออตีกันตีกันนอนรถนี่แหละ ซอยเนี่ย <laughs> อันเนี้ยโรงงานก็น่าจะแบบ ไปเห็ดไปตั้งอยู่หม่องไม่ซะ ใช้บ้านเขาแอนตี้อย่างที่นะ หรือไม่ก็เอ่อโรงงานไม่ เอายังไงใจพอถึงนะพี่น้องมาบ่ ท่านผู้ชมว่าแบบผมไหมคือโรงงานจ่ายไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย เวลาถนนพังอะไรก็ไม่ยอมซ่อมแซมอะไรให้อย่างเงี้ย ไม่ยอมค่าเสียค่าบูรณะบูรณะเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างอย่างเราวิ่งดินอยู่บ้านนะครับถนนพังเราก็ซ่อมให้แล้วก็ อ่า รถมีอ่ารถน้ำรถให้อีกต่างหากนะครับถ้ามันเป็นฝุ่น โอ้โห มันคือเนี้ยมกับเนี้ยมเนี่ยเหรอวะ <laughs> ของผมก็ฟิล์ม เอาซะฟิล์มอ่า แจ่มแจ้งเลยนะครับ หลบเรื่องของไหน ไม่หลบไม่ได้ครับของผมเต็มทางเลยครับ นี่ครับป้ายจะอยู่ขวามือไอ้ซ้ายมือนะครับที่ขับช้าๆ เดี๋ยวนะขับช้าๆรอดแล้วครับผม บ่ตายพี่น้องบ่ตาย <laughs> ไปเมียหาลูกหาเมียอยู่ เออ นะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมก็ อ่ามีคลิปมีตอนเก็บผ้าให้ดูแล้วก็ อาจจะ มันไม่มีไมค์ครับไม่มีเสียงพูดอีกอย่างหนึ่งเงียบว่า <laughs> ต้องขออภัยนะครับหายใจว่าทัดเนี่ยหายใจว่าตัวท้องให้พี่น้องเก็บผ้านะ นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ